สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูตำรวจแดจะมาขอแนะนำให้นักเรียนรู้จักกับประวัติของโครงการแด ครูจะเล่าให้นักเรียนทุกคนฟังกันนะครับ ว่าโครงการของเรานั้นมีความเป็นมาอย่างไร ในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2526 ตำรวจเมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ร่วมมือกับเขตการศึกษา เริ่มต้นโครงการที่จะปกป้องเด็กๆให้ไกลจากมหันตภัยยาเสพติด โดยการพัฒนาหลักสูตรโดยนักวิชาการด้านการศึกษา นั่นก็คือหลักสูตรเกี่ยวกับการป้องกัน การต่อต้านการใช้ยาเสพติด รวมถึงวิธีการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และได้มีการจัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากผ่านการอบรม จึงส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบไปตามโรงเรียนต่างๆ เพื่อให้ความรู้กับเด็กนักเรียน ผ่านการสอน โดยใช้ชื่อโครงการสุดเท่ เป็นตัวย่อที่อ่านได้ว่า แด่ ซึ่งแปลว่า กล้า กล้าที่จะรู้เท่าทันยาเสพติด หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และกล้าที่จะตัดสินใจเมื่อต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งโครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สหรัฐอเมริกาครับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2542 โครงการแด่ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยของเรา โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เป็นผู้ดูแลโครงการครับ ถึงตรงนี้น่าจะมีนักเรียนหลายคนเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าสรุปแล้ว แดย่อมาจากอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะเฉลยให้เองครับ D drugs จะเรียกง่ายๆว่ายาเสพติดก็ได้ แต่ตามความหมายหน้าที่นี้ก็คือสารใดๆก็ตามที่ไม่ใช่อาหาร และมีผลกระทบต่อวิธีการทำงานของสมองและร่างกายของเรานั่นเองครับ A abuse คือการใช้อะไรก็ตามในทางที่ผิด อย่างเช่นการใช้ยาในทางที่ผิดนั่นเอง R resistant หมายถึงการต่อต้านในสิ่งที่ผิด และไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดัน เช่นการพูดว่า ไม่ และสุดท้าย E education คือการศึกษาเรียนรู้นั่นเองครับ Drug Abuse Resistance Education คือโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน แด่
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับนักเรียนครับเชิญนั่งครับ ครับเป็นห้องเรียนที่ครูไม่เคยเจอมาก่อนเป็นห้องเรียนที่น่ารักมากเลยวันนี้นักเรียนอาจจะแปลกใจว่าทำไม ตำรวจเนี่ย มาสอนเด็กนักเรียนครูเป็นครูตำรวจแดนะครับครูชอบเป็นครูตำรวจแดเพราะว่าครูมีความสุขมากกับการที่ได้มาสอนเด็กนักเรียนครูมีความสุขกับการที่ได้แนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับเด็กนักเรียนนะครับ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือว่าโครงการแดเนี่ยเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นโครงการที่ดีสามารถป้องกันยาเสพติดให้แก่เด็กนักเรียนได้นะครับและเป็นโครงการที่สร้างสัมพันธภาพระหว่างครูนักเรียนผู้ปกครองและสมาชิกในชุมชนอีกด้วยนักเรียนอยากรู้แล้วสิครับว่า แดมาจากไหนก่อตั้งเมื่อไหร่ก็อยากทราบบ้างยกมือครับโอ้โหมือลงครับ ครับโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนนะครับก่อตั้งเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2526 ก่อตั้งโดย กรมตำรวจและเขตการศึกษาร่วมเมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอะไรครับ โอ้โหยอดแน่นอนครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เกิดมานานแล้ว ดังนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการแดก็คือ DARE International นะครับ ซึ่งหน่วยงานนี้จะรับผิดชอบเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสังคมนะครับประเทศไทยเราได้นำหลักสูตรแดเข้ามา เมื่อปี 2542 ครับ เมื่อปี 2542 แล้วยังใช้หลักการเดิมก็คือหลักการเดียวกับแดทั่วโลก โครงการแดเราไม่ได้ใช้เฉพาะสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังใช้มากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก นะครับ อุปกรณ์ช่วยสอนครูอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ สิ่งนี้นะครับ คือสมุดวางแผนแดนั่นเองนะครับสวยไหมครับ สวยมากนักเรียนทุกคนอาจจะอยากได้เลยนะครับดังนั้นครูขอหัวหน้าชั้นครับเอาออกมาแจกให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ หัวหน้าชั้นเราหน้าตาดีมากเลยแจกให้เพื่อนครับ นักเรียนเป็นเจ้าของแล้วนะครับนักเรียนเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อชั้นโรงเรียนไปเลยนะครับ แล้วนักเรียนจะได้ใช้สมุดวางแผนแดนี้ในการ ทำการเรียนการสอนทั้งหมด10บทเรียนด้วยกันนะครับนักเรียนเขียนเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ เอาละครับสมุดวางแผนแดนี้นักเรียนก็เป็นสมบัติของนักเรียนแล้วดังนั้นให้นักเรียน เขียนบางสิ่งบางอย่างตามกิจกรรมที่ครูได้เข้ามาสอนนะครับแล้วให้นักเรียนนั้นเก็บไว้ในห้องเรียน นะครับไม่ต้องนำกลับบ้านนะครับ สาเหตุที่ครูให้นักเรียนนำไว้ในห้องเรียนเนื่องจากว่าบางครั้งครูติดราชการไม่สามารถมาสอนได้ ครูอาจจะมาสอนได้ในวันหลัง ครูจะไม่ติดขัดในการเรียนการสอนนะครับทุกคนทราบครับ ทราบนะครับ สหรัฐอเมริกาเขาใช้สิงโตนะครับเป็นสัญลักษณ์ของโครงการแดชื่อว่าดาเรนเป็นสิงโตเจ้าป่าที่เขาเอามาใช้ในสัญลักษณ์ของโครงการแดสำหรับประเทศไทยเราก็มีสัญลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับเป็น สัญลักษณ์ ช้างนะครับ เรียก ช้างตัวนี้ชื่อว่าช้างแดนะครับ ช้างทำไมต้องเอาช้างมาเป็นสัญลักษณ์เนื่องจากว่า ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเราพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะออกไปทำการรบรากับข้าศึกนั้นจะต้องนำช้างเนี่ยนะครับก็เลย ใช้สัญลักษณ์ของโครงการแดในประเทศไทยเราก็คือช้างแดนั่นเองนะครับ แดเรามีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะให้ ในการเสริมกำลังใจให้กับนักเรียนกันก็คือการปรบมือแบบแดวิธีการปรบมือแบบแดก็คือครูจะนับ ครูจะบอกว่าปรบมือแบบแดแล้วก็นับ1 2 3แล้วก็ปรบมือ2ครั้งนะครับเดี๋ยวครูจะ ทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ นักเรียนตั้งใจดูนะครับ ปรบมือแบบแด1 2 3นักเรียนทำได้ไหมครับ โอ้โหลองดูว่าโรงเรียนนี้กับโรงเรียนที่ครูเพิ่งสอนมาโรงเรียนไหนจะทำดีกว่ากันลองดูสู้ไม่สู้ ปรบมือแบบได้1 2 3ถ้าให้คะแนนกี่คะแนนครับ10เอาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งปรบมือแบบได้1 2 3นักเรียนครับเมื่อเรามาเรียนหลักสูตรแดเนี่ย เป็นนักเรียนแดแล้วเนี่ยเราต้องรู้ความหมายของคำว่าแดด้วยคำว่า DARE เป็นความหมายของคำคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเฉพาะตัว D ตัวแรกย่อมาจากคำว่า drug drug เอานักเรียนว่าตามครับ3 3 4อีกครั้งหนึ่งครับ คำว่า drug น่าจะย่อมาจากอะไรครับใครตอบได้บ้างครับ
ยาเสพติดครับ
ยาเสพติดโอ้โหมาดูของครูก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ เพื่อนตอบว่ายาเสพติดถูกไหมครับ ถูกนะครับมาดูครับแปลว่ายาเสพติดถูกต้องครับ ปรบมือให้เพื่อนกับเราแบบแดงครับ1 2 3เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดงครับโอ้โหสุดยอด
คุณครับคุณครูสวยด้วย
<laughs> ตัวแรกย่อมาจากคำว่ายาเสพติดตามที่เพื่อนบอกแล้วนะครับยาเสพติดก็คือสารใดๆก็ตามนอกเหนือจากอาหารที่สามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองและร่างกายนั่นก็คือตัว D ต่อไปครับ D แล้วตัว A คำว่าตัว A น่าจะย่อ มาจากคำว่าอะไรครับ S มดโอ้โหสุดยอดเลยครับตัว A ย่อมาจากคำว่านะครับ abuse abuse นักเรียนว่าตามครูครับ3 4อีกครั้งหนึ่งครับ abuse ก็คือการใช้ในทางที่ ไม่ถูกต้องหรือว่าการใช้ในทางที่ผิดเช่น การที่เราใช้กาวซึ่งใช้ในทางการก่อสร้างเนี่ยมาใช้ดมใช้ถูกต้องไหมครับ ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัว A ก็คือการใช้ในทางที่ผิดต่อไปตัว R D A R R น่าจะย่อมาจากอะไรครับ นักเรียนทราบไหม นักเรียนไม่ทราบก็คือ R ก็คือ resistance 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 แปลว่าอะไรครับนักเรียนทราบไหม นักเรียนไม่ทราบนะครับจริงๆแล้ว resistance ก็คือการต่อต้านครับนักเรียนครับการต่อต้านต่อต้านอะไรครับต่อต้าน ยาเสพติดอ้าวต่อไป D A R E E น่าจะย่อมาคำว่าอะไรครับ ไม่ทราบใช่ไหมเดี๋ยวครูบอกเองก็ได้ <laughs> ย่อมาจากคำว่า education education เอานักเรียนว่าตามครับ3 4อีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะแปลว่าอะไรครับ โหข้อนี้นักเรียนยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแปลว่าการศึกษาปรบมือให้ตัวเองแบบได้ครับ1 2 3ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับคำว่า DARE เป็นชื่อโครงการนะครับชื่อโครงการว่าโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนดังนั้นเรามาเรียนหลักสูตรแดแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักโครงการชื่อเต็มๆขอให้นักเรียนอ่านเสียงดังๆครับ3 4ต้านการใช้ ถ้าหากว่าเป็น ชื่อคำว่า DARE แดนะครับแดแปลว่าอะไรครับนักเรียนทราบไหม นักเรียนไม่ทราบคำว่า DARE ไม่มีจุดตรงกลางนะครับแปลว่าความกล้ากล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะต่อต้านยาเสพติดนะครับ นี่คือ ความกล้านะครับเด็กนักเรียนแดก็คือเด็กนักเรียนที่มีความกล้าในการปฏิเสธยาเสพติดนั่นเองนะครับนักเรียนครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็มีระเบียบวินัยสิ่งนั้นที่จะช่วยครูและก็นักเรียนเป็นไปตามนั้นได้เขาเรียกว่าอะไรครับนักเรียน กติกาหรือ กฎใช่ไหมครับใช่ครับกฎของแดเขาให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าที่ 4 กับ 5 นะครับเปิดเลยครับเจอยังครับ
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
กฎของแดงข้อที่1ยกมือขึ้นเพื่อนักเรียนจะได้พูดทีละคนครับ
โอ้ โหอ่านได้ชัดเจนยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือเพื่อนของเราแบบแดครับ1 2 3เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับกฎข้อที่1ก็คือยกมือขึ้นเพื่อนักเรียนจะได้พูดทีละคน นะครับบางครั้งครูมีคำถามที่ไม่ยากแล้วเด็กนักเรียนอยากได้สติกเกอร์ของครูใช่ไหม ดังนั้นหลายๆคนยกมือพร้อมกันเนี่ย ก็ ใครยกมือก่อนก็ได้สิทธิ์นั้นไปก่อนเอาละครับกฎข้อที่1กฎข้อที่2กฎข้อที่3กฎข้อที่4แล้วนะครับต่อไปกฎข้อที่5ครับขออาสาสมัครครับเชิญครับยกมือก่อนได้สิทธิ์นั้นไปก่อนครับ
กฎของแดข้อที่ 5 ครับ ตอบเฉพาะคำถามที่นักเรียนรู้สึกสบายใจที่จะตอบเท่านั้นครับ
โอ้โหอ่านได้ชัดเจนมากเลยครับปรบมือครับเพื่อนของเราแบบได้ครับ1 2 3เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับ
นี่
นี่คือกฎของแด5ข้อนักเรียนคิดว่านักเรียนอยากเสริมกฎใดๆลงไปอีกสัก1หรือ2ข้อดีไหมครับมีไหมอะไรครับ
ไม่หยอกล้อหรือพูดคุยกันเสียงดังในห้องเรียนครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับอีกท่านหนึ่งครับอีกคนหนึ่งครับ
ห้ามกินขนมในห้องเรียนครับ
ห้ามกินขนมในห้องเรียนนะครับ นี่คือกฎที่เราเสริมเข้าไปในกฎของแดแล้วกฎของห้องเรียนเราใช้ได้ไหมอีกไหมครับ ได้ใช้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นกฎของแด5ข้อแล้วก็กฎที่เพื่อนบอกมาเมื่อกี้แล้วก็พร้อมกับ กฎของห้องเรียนมาบวกกันนะครับแล้วเราจะเรียนได้อย่างมีความสุขจริงไหมครับ หลักสูตรแดของเราจะมีประสิทธิผลได้นั้นเราจำเป็นที่ต้องขอความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะครูตำรวจแดเด็กนักเรียนแดผู้ปกครองนะครับดังนั้นเรามีจดหมาย ถึงผู้ปกครองเพื่อแจ้งให้ท่านทราบว่าลูกของท่านนั้นได้เข้าร่วมโครงการนะครับขอให้นักเรียนทุกคนเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าแรกเลยครับเปิดขึ้นมาเลยครับ เจอยังครับ หน้านี้เลยครับ ขออาสาสมัครหนึ่งคนอ่าน เอาเชิญครับ
ถึงนักเรียนผู้เข้าร่วมโครงการแด ขอต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนเข้าสู่โครงการแด ซึ่งเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้น สนุกสนานกับการทำกิจกรรมในบทเรียนของโครงการเป็นระยะเวลา 10 สัปดาห์ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดให้ครูตำรวจแดมาพบนักเรียนเพื่อช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปฏิเสธแรงกดดัน ที่อาจมีอิทธิพลให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่สุรา ยาบ้า สารระเหย หรือยาเสพติดชนิดอื่นๆ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับอ่านได้คล่องมากเลยครับเอาไปเลยครับสติกเกอร์แดงครับปรบมือเพื่อนของเราแบบแดงครับ1 2 3เอาไปเลยครับ นั่งเลยครับเอาละครับขอให้นักเรียนทุกคนนั้นได้ลงชื่อในจดหมาย ฉบับนี้นะครับลงชื่อเลยครับ นักเรียนลงชื่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับครูก็ได้ลงชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครูประจำชั้นก็ลงเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ให้นักเรียนนำจดหมาย ฉบับนี้นะครับโดยดึงออกไปนะครับเฉพาะจดหมายไปให้กับผู้ปกครองของเราผู้ปกครองของเราเป็นใครบ้างครับ เป็นพ่อแม่ โอ้โหยาวเลยนะครับแล้วให้นำจดหมายฉบับนี้กลับมาในวันพรุ่งนี้โดยให้มาเก็บรวบรวมไว้ที่หัวหน้าชั้นหัวหน้าชั้นยกมือครับ แล้วก็รวบรวมไว้นะครับแล้วก็มาส่งครูอีกครั้งหนึ่งนะครับครับนักเรียนครับอุปกรณ์ช่วยสอนของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ นี่คือกล่องแดนะครับกล่องภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ถ้ากล่องล่ะครับ โอ้โห นะครับนักเรียนสามารถเขียนคำถามใดๆก็ได้นะครับที่นักเรียนอยากรู้นอกเหนือจากหลักสูตรที่เราเรียนมานะครับคำถามใดๆที่เกี่ยวกับยาเสพติดโดยใช้กระดาษ แบบนี้นะครับเขียนลงไปโดยไม่ต้องลงชื่อนะครับแต่ต้องเป็นปัญหา คำถามเกี่ยวกับยาเสพติดเท่านั้นนะครับคำถามใดที่เป็นความลับนักเรียนวงเล็บไปเลยว่าเป็นความลับแต่ถ้าหาก คำถามใดที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาเกี่ยวกับชีวิตหรือว่าอันตรายถึงชีวิตครูก็จะต้องแจ้งให้กับทางผู้ บริหารโรงเรียนได้ทราบและครูจะเข้าไปแก้ไขด้วยนะครับดังนั้น กลอง แดจะอยู่ในห้องเรียนตลอดเวลานักเรียนสามารถเขียนคำถามใดๆก็ได้ใส่ลง ในกล่องได้ตลอดเวลาซึ่งกล่องแดนี้จะอยู่บน ที่ไหนดีโต๊ะครูได้ไหม นะครับกล่องแดนี้สวยยังครับ ยังไม่สวยดังนั้นกล่องแดจะต้องสวยกว่านี้นะครับครูขออาสาสมัครหนึ่งคนตกแต่งกล่องแดหัวหน้าชั้นเลยครับเอาไปเลยครับ เดี๋ยวครูจะให้สติกเกอร์ในการตกแต่งไปด้วยนะครับส่วนหนึ่ง สวยๆนะครับ แล้วครั้งต่อไปให้นักเรียน หวังว่าคงจะมีคำถามในกล่องแดพร้อมกับกล่องแดที่สวยงามนะครับเอาเชิญครับ ในช่วงต้นของ ชั่วโมงนะครับครูก็ได้แนะนำชื่อของครูไปแล้วว่าครูชื่ออะไรครับดังนั้นครูก็อยากรู้จัก เด็กนักเรียนทุกคนด้วยนะครับเพราะการเรียนการสอนถ้าหากครูไม่รู้จักนักเรียนก็คงจะไม่มีความสุขแน่นอนขอให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนใดขึ้นมาหน้าที่6ครับ เปิดเลยครับ นักเรียนอ่านพร้อมกันครับ3 4ยอดเยี่ยมมากเลยครับสิ่งที่น่าทำตามรูปนี้จะมี เลี้ยงนก อ่านหนังสือเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็วาดรูปนะครับดังนั้น นักเรียนคิดว่า ในส่วนตัวของนักเรียนนะครับคิดว่าสิ่งใดที่ทำแล้วสนุกสนานมีความสุขขอให้นักเรียนเขียนมาหนึ่งอย่างนะครับครูให้เวลา30วินาทีเอาเริ่มได้ครับ เอานักเรียนทำเสร็จหรือยังครับ โอ้ยเสร็จกันทุกคนแล้วหลังจากนี้ครูจะเข้าไปหาพวกเราทุกคนนะครับแล้วเมื่อครูเดินเข้าไปหาขอให้คนคนนั้นยืนขึ้นแล้วก็ยกมือไหว้ครูครูก็จะยกมือไหว้ตอบแล้วให้แนะนำตัวเอง เช่น ผมชื่อ ป้าสินผมชอบ อะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนเขียนไว้นะครับเอาลองดูนะครับครูจะให้เพื่อนสาธิตหนึ่งคนนะครับ ให้เกษมนะครับเอาลองดูนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกษมปุณศิริ สิ่งที่น่าทำคือ ผมชอบวาดภาพครับ
ชอบวาดภาพนะครับนั่งลงครับปรบมือเพื่อนของเราไปครับ1 2 3นักเรียนครับเป้าหมายหลักในการอยู่ร่วมกันในการเรียนร่วมกันกับระหว่างครูกับนักเรียนนั่นก็คือการศึกษาการเรียนรู้การตัดสินใจ ที่ดีนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยาเสพติดและความรุนแรงต่างๆนะครับสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงนั่นก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องนักเรียนครับถ้านักเรียนต้องการเช่าวิดีโอหรือภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งหนังเรื่องหนึ่งนะครับนักเรียนมีข้อมูลใดในการตัดสินใจเลือก มีข้อมูลใดบ้างครับ มีอะไรครับ ดูว่าพระเอกนั้นหล่อหรือเปล่าเอาอีกคนหนึ่งครับ เอายกมือก่อนได้สิทธินั้นไปก่อนครับเชิญครับ
จะดูว่ามันมีร้านให้เช่าแถวนั้นหรือเปล่าครับ
ดูว่ามีร้านให้เช่าหรือเปล่านะครับเชิญนั่งครับ ต่อไปครับอีกคนหนึ่งครับ ราคาแพงหรือเปล่าโอเคครับ ดังนั้นเราอาจจะมีความคิด ที่จะต้องตัดสินใจยากไหมครับเยอะไหม เยอะแต่ถ้าเราใช้รูปแบบการตัดสินใจแบบแดเนี่ยเราสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องด้วยนะครับอ้าวขอให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนใดขึ้นมาปกหน้าด้านในนะครับส่วนนี้ครับเปิดเลยครับทุกคนเปิดเลยครับ ปกหน้าด้านในเราเจออะไรครับ
รูปแบบการตัดสินใจแบบแรก
ใช่รูปแบบการตัดสินใจแบบ DARE คำว่า DARE เป็นคำย่อของความหมายของคำว่า DARE แล้วยังเป็นความหมายคำย่อของคำว่ารูปแบบการตัดสินใจแบบ DARE ด้วยนะครับเรามาดูกันเลยว่ารูปแบบการตัดสินใจแบบ DARE มีหัวข้ออะไรบ้างครับ D ตัวแรกนะครับจากคำว่า drug มาเป็น define define เอานักเรียนว่าตามครับ3 4อีกครั้งหนึ่งครับ แปลว่าอะไรครับ อธิบายถึงปัญหาความท้าทายหรือโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง นะครับเขาสูบบุหรี่แล้ววันหนึ่งเขาก็ยื่นบุหรี่ให้เราเป็นปัญหาไหมครับ ปัญหามันคืออะไรครับ ปัญหาคือ ปัญหา เพื่อนชวนเรา สูบบุหรี่ใช่ไหมครับเป็นปัญหาไหมเป็นครับก็ define ต่อไป ตัว A อ่านว่า assess อีกครั้งหนึ่งครับ แปลว่าอะไรครับ ทางเลือกของนักเรียนมีอะไรบ้างนะครับต้องเลือกมาเป็นข้อๆปัญหาเราคือเพื่อนชวนเราสูบบุหรี่ทางเลือกที่หนึ่งก็คือ เดินหนีสอง สูบสาม ครับเรามี3ทางเลือกนะครับ D A R ต่อไปตัว R อ่านว่า respond 3 4 แปลว่า ใช้ข้อเท็จจริงและข้อมูลที่นักเรียนได้รวบรวมมานะครับการตัดสินใจนั้นจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อในอนาคตด้วยปัญหาเราคือ เพื่อนชวนสูบบุหรี่เรามีกี่ทางเลือกครับ1เดินหนี2 3เราต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราก็คือตัดสินใจว่า ไม่สูบนะครับต่อไปเมื่อไม่สูบตัว E อ่านว่า evaluate อีกครั้งหนึ่งครับ3 4แปลว่าอะไรครับ ประเมินผลในสิ่งที่เราเลือกถ้าเราตัดสินใจเลือกว่าเดินหนีดีไหมครับ ดีเพราะอะไรครับ ดีเพราะไม่ต้องเผชิญเหตุดีเพราะไม่ติดยาเสพติดดีเพราะไม่เป็นมะเร็งกล่องเสียงไม่เป็นมะเร็งปอดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตัดสินใจเลือกว่าสูบประเมินผลดีไหมครับ ไม่ดีดังนั้นรูปแบบการตัดสินใจแบบแดมีขั้นตอนให้เราปฏิบัติอยู่แล้วมันง่ายสำหรับการตัดสินใจเลือก นะครับเมื่อเราได้ทราบรูปแบบการตัดสินใจแบบแดแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันทำนะครับเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าที่7ครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียน ดูก่อน1สถานการณ์นะครับครูขออาสาสมัคร1คนช่วยครูอ่านหน่อยครับแต่การที่1ยกมือครับ เอาเชิญครับยกมือก่อนได้สิทธิ์นั้นไปก่อนครับเชิญครับ
สถานการณ์ที่ 1 เพื่อนสนิทของนักเรียนได้เชิญนักเรียนไปดู ดีวีดีที่บ้านของเขา นักเรียนรู้ว่าผู้ปกครองของเพื่อนจะไม่อยู่ที่บ้าน และผู้ปกครองของนักเรียนก็ไม่ต้องการให้นักเรียนไปหาเพื่อนเวลาผู้ปกครองของเขาไม่อยู่บ้าน นักเรียนมีวิธีการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างไรครับ
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือเพื่อนของเราแบบแดครับ1 2 3เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับเยี่ยมมากๆปัญหาของสถานการณ์ที่1นักเรียนครับมาช่วยครูกันคิดหน่อยครับ ปัญหาคืออะไรครับนักเรียนครับ ปัญหาคือพ่อแม่ของเรา ไม่ให้เราไปบ้านเพื่อนในตอนพ่อแม่ก็ไม่อยู่ใช่ไหมครับอ๋อ ตอนพ่อแม่ของเขาไม่อยู่เป็นปัญหาไหมครับ เป็นแล้วดังนั้น ทางเลือกเรามีกี่ทางครับหนึ่ง ไม่ไปนะครับหนึ่งไม่ไปครับหนึ่งไม่ไปบ้านเพื่อนนะครับไม่ไปสอง ไป สาม สามเฉยๆสามก็คือ ช่วยกันคิดหน่อยครับ สามก็คือ บอกเพื่อนว่าก้อยไปวันหลังนะ บอกเพื่อนว่าก้อยไปวันหลัง บอกเพื่อนว่าติดธุระนะบอกเพื่อน ว่าติดธุระ อ้าวเรามี3ทางเลือกนะครับต่อไป response เราตัดสินใจเลือกว่าอะไรครับ ไม่ไปก็ดีนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อในอนาคตด้วยนะครับไม่ไป ประเมินผลถ้าไม่ไปดีไหมครับ ดีดีเพราะอะไรครับ ดีเพราะพ่อแ
พ่อแม่ไม่ดุไม่ด่า
ม่ไม่ดุไม่ด่าเราใช่ไหมครับโอเคครับยอดเยี่ยมมากเลยนักเรียนเขียนลงไปเลยครับ เดี๋ยวขอให้นักเรียนจับคู่นะครับแล้วให้ทำสถานการณ์ที่2เจอยังครับจับคู่เลยครับเดี๋ยวครูให้เวลา5นาทีเริ่มได้ครับ อ้าวหมดเวลาครับเดี๋ยวครูขออาสาสมัครสักหนึ่งคนออกมารายงานหน้าชั้นครับ โอ้ยกพรมเอาเชิญครับ รวดเร็วมากเลย เอาพวกเราดูตามด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะอ่านสถานการณ์ที่2นะครับ
สถานการณ์ที่2นักเรียนเล่นฟุตบอลอยู่ในทีมซึ่งเลือกให้นักเรียนเป็นผู้รักษาประตูนักเรียนได้รับเชิญให้ไปงานวันเกิดของเพื่อนสนิท ในเวลาเดียวกันกับการแข่งขันฟุตบอล นักเรียนจะต้องพลาดการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญนี้นักเรียนวิธีการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างไร
ปัญหาคืออะไรครับ
งานวันเกิดเพื่อนตรงกับการแข่งขันฟุตบอลครับ
แล้วประเมินทางเลือกครับ1
ไปแข่งฟุตบอล
2
ไปงานวันเกิดเพื่อน
สินใจเลือกว่า
ตัดสินใจว่าไปแข่งฟุตบอลครับ
แข่งฟุตบอลแล้วประเมินผลนะครับดีไหมครับ
ประเมินผลว่าไปแข่งฟุตบอลเกิดเพราะว่างานวันเกิดนี่ไปตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าการแข่งขันฟุตบอลนี้มันนัดสำคัญและเราเป็นผู้รักษาประตูด้วยถ้าขาดเราแล้วเนี่ย รับรองว่าเรา ทีมเราแพ้แน่นอนนะ
แล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนตัดสินใจได้ดีหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วครับผม
ดีที่สุดนะครับอ้าวปรบมือให้เพื่อนของเราแบบแดครับ1 2 3เอาละครับรูปแบบการตัดสินใจแบบแดนักเรียนสามารถ นักเรียนจะต้อง ใช้ทุกชั่วโมงในการเรียนของหลักสูตรแดนะครับและที่สำคัญนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับขอให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้า33ครับเจอยังครับ เจอแล้วนะครับขอให้นักเรียนทุกคนอ่านพร้อมกันครับ3 4
เขียนสิ่งที่สำคัญสามประการ
ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้มาในวันนี้
เอาละครับครูให้เวลา2 นาทีเริ่มได้ เอาหมดเวลาครับเอาครูขออาสาสมัคร1 คนนะครับอ่านให้เพื่อนฟังครับ เชิญเลยครับ
ผมได้รู้จักความหมายของโครงการแดครับ
อีกข้อหนึ่งครับ
ผมได้รู้จักรูปแบบการตัดสินใจแบบแดครับ
มีไหมครับ
มีครับ
สักข้อนะครับ
อีกสักข้อหนึ่งนะครับ ผมได้เขียนจดหมายไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือเพื่อนของเราแบบครับ1 2 3ครับวันนี้ครูรู้สึกดีมากเลยกับการที่ได้มาสอนเด็กนักเรียน ในวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมกล่องแดนะครับที่ครูได้มอบหมายหัวหน้าชั้นไปแล้วนะครับเราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์ต่อไปอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับครูอยากจะเจอกับนักเรียนทุกวันแล้วก็ครูจะคิดถึงนักเรียนทุกวันเลยนะครับนักเรียนคิดถึงครูไหมครับ โอเควันนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับหัวหน้าชั้นครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ